ใครนะ
มึงโดด
มึงโดด
ไอ้จ๊อบโดดแล้ว
โอ้ยโยนให้กูต้องตีน
This is awesome. I'm the jump master.
มันชาร์จยังไง วะ
Explore this way.
หยอก
Hold your breath if you have to breathe.
นี่เหรอ
ฮะอะไรคือหยอก
Forget that.
ทีแรกว่าจะไม่ลงนั่นแหละแต่ก็ลงดีกว่า
แรงเนี่ยมันไม่พอยมันเดินด้วย
แยกได้แยกนะกูน่าจะช้ากว่ามัน3ตัว4ตัว6ตัว
โอ้โห เลิกคุย มานี่เลย
เหี้ย ครึ่งหลอดได้อยู่
ขอปืนดี
ปืนทองดิขอปืนทองดิมีบอ
Grappling.
ๆบนนั้นมีนาย พ่อมึง ไม่มีปืนให้กู
First blood. Seen that coming. Round one. Beginning.
เอาไปโดดใหม่เลยไหมเนี่ย
กูยัง
โว้ยเปลี่ยนปืนไวไปแม่งก็แหลกไอ้ซัด ต้องการอะไรจากกูเนี่ยเอเปกฮะฮัลโหล
ต้องการเป็นทีมที่แน่ขึ้นกว่าเขา
ไม่จำเป็นว่ะ ไม่ได้ใช้มัน ทำแอป
I am taking fire, friends.
นาซาไอ้เหี้ย
เอ๊ะทำไมไอ้จ๊อบมันห้าววะเดี๋ยวนี้ฮะ
Recharging shield.
มันเอาเพื่อนกูไปเยอะ
กลับราย
มันตามกูบ่อยไงเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ปืนที่ไหนไปที่นั่น
นั่นแหละครับ
อย่าตายแล้วกันนะเพื่อนนะ
ตายแล้ว
รอดอย่างเงี้ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว มึงเคยเห็นกูรอดปะล่ะ
ยัง
ลงเก็บตัวนึง
เฮ้ยแม่งมีปืน
ไอ้เหี้ยร้านเฉยสัตว์
ตัวนี้ของกู
ว่า
ไอ้เหี้ยบิวร้านเลยกูโดนร้านทุกอันเลย
มันมาทำ damage อยู่เพื่อนเข้าใจ
ไอ้เหี้ยบิวร้านกู
มันมาทำ damage อยู่อย่างเดียว
เข้าใจไอ้นนท์แล้วว่าทำไมตอนเพื่อนยิงแล้วแบบมันขึ้นอย่างเงี้ยมันรู้สึกปวดใจอ่ะ
assist รัวๆกูอะ ปืนกระสุนน้อยต้องเข้าใจเฮียยิงเกือบตาย reload อะ
<laughs>
R99 เนี่ยกูโดนบ่อยมาก
ไม่เล่นอะไรอ่ะ
กูเอาวิงแมนยิงไม่แกไอ้เหี้ยแม่งเกือบตายแต่แบบ
ใส่ทำ damage ไง
Get ready, it's zipline time.
ก็เจ็บใจไงไม่รู้ว่ะ เพื่อนตัวนี้มี power
เฮ้ยเอาไปเล่น ดีกว่า
1 minute, the ring isn't far.
รอ รถไฟเลยสัส
เออเดี๋ยวไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ดูขึ้นไม่ได้
เฮ้ยนะ รอด้วย
45 seconds, rings close.
เขาบอกให้เปลี่ยนทัศนคติถ้าจะเล่นเกมนี้อย่ากลัวเพราะงั้นกูก็วิ่งบวกอย่างเดียวอะ
เออต้องอย่างงี้ดิ
เออต้องอย่างงี้ดิเพื่อนไม่ตามด้วย
แน่นอนอยู่แล้วกูอะ
นี่แหละกูอะเออนี่แหละกูกับไอ้นนท์ มันเป็นสไตล์
Less than 30 seconds. Rings nearby.
เฮียติดมันได้เกาะทองไปยิงมัน
ไม่กลัวกอดท้องก็กอดท้องนี่กูไม่มีเก่ายังสู้เลย
โอ้ยเฮียกอทองกู
ต่อยอ่ะ
เฮ้ย Sentinel ทองว่ะขอเถอะ
เล่น
โอเค that good
คุณเคยถามคุณเคยถามศักยภาพตรงอะไรครับน้องๆไปเก็บฟังของก่อน
10 seconds. The ring is fairly close.
ทำไมกูหาโมซัมบิกทองไม่เจอแล้วอีเวนต์มันหมดละ มีคนมา
ตาย
มีคนมาอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยอยู่นี่มี
ก็บ้าบวกได้จ็อบไอ้เหี้ย
The ring's moving, friends.
เย็นน้องชาย
They're shooting at me. Firing.
เย็นน้องชาย
ก็แตกนะ
นี่ไหนจ๊อบ
แต่ตัวหนึ่งเข้าไปตัวหนึ่ง ลงมายัง
อ้าวไอ้เหี้ย
ขาดิเหี้ยรอคุยอ่ะ
ล็อกนะ
คนละที่กับกูเลย
กำลังขึ้นไป
กูน็อก
น็อก
เออน่ะสวยสวยจุ๊บ ดิเหี้ย
นี่ไหนไม่ไหนไม่ไหน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไปละ ไป ไง
All good.
โอเคจ๊อบมีไซลิงไหม
Eyes on the new kill leader.
เซลิงไม่มีวะเนี่ย
กูไปเอากรอบปะอ้าวเหี้ยรถไฟไปไหนแล้ว
หมดตี้เหรอ
ยัง
ยัง
Reloading.
เฮ้ย
อยู่นี่
ช่วยเอ้ยไม่ต้องช่วยหรอกไอ้เหี้ยจ๊อบมันกอดทองเล่นได้
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็น Revenant มันเป็น Revenant มันเสีย ulti ไปแล้ว
ที่ไหนที่ไหน
อยู่นี่ ตายหมด
Taking fire, friends.
ขึ้นไม่ได้
วู้
Wow, looks like that was the last one in the squad.
เอ้ยนี่ ไงทองทองอะไรทองทองอ่ะเก็บไปเล่นเราเหรอ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เฮ้ยไอ้หมอนี่มันสายบวก
โอ้ หวย เหี้ยขโมยกูหมดเลย
Giving my shields a recharge.
ช่างมันเถอะกูเล่นวิงแมนอยู่แล้วล่ะ
นี่แหละ Wingman <laughs> นี่แหละกูอ่านมันว่า Wingman แล้วตอนนี้กูไม่เล่นแล้ว Wingman แล้วนะเล่น Wingman อะไรนี่ก็กระสุนเยอะกว่านิดนึง
99กูสวยกว่านี้อ่ะไอ้สัตว์ของมึงมันกระจอกเกินไปอ่ะไปเลยว่ะ เอ๊ะกูเจอแล้วเปลี่ยนปืนแป๊บ
อะไรวะโมซัมบิกเหรอ เจออะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
ปืนเดวิลฟูเดย์เฮีย
อ๋อ
ลิงสายลิง
อยากจะบอกกระสุนลูกซองกูเก็บไป96ไอ้อะ เก็บได้เยอะนี่กูชอบจริงๆไปเข้าวงเถอะ
Patching myself up.
ตอนนี้มีนนท์เป็นไอดอลอย่างรุนแรงเลย
เชี่ยแม่งไม่บวกเดียวไม่รอพวกกูเลย
เฮ้ยมีคนดูอยู่ด้วยคนหนึ่งอ่ะสวัสดีครับ
Got a cargo bot.
เพลงอะไรสัส
ไม่คนในเนี้ยเลยในเกมเนี่ย แม่งดูกูอยู่เนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยนั่น อุ้ยกูของทองสามอันสองอันของดี
อือหือม่วงนั้นเลยนะงั้น
บอกเลยของดี
จะได้ขี่เหรอ
ทองสองตัวทองสองอย่าง ทองทั้งตัวแล้วครับน้องๆ ไปไหนกันนะเพื่อนเข้าอุโมงค์เหรอ
เออใช่ว่าอุโมงค์มันจะเจอวงพอดีไง
กูจำได้เลยกูเล่นตรงนี้แล้วกูโดนดัก
อ้อมดีกว่า
เหี้ยชิบหายเลย
Mozambique here.
ไอบิวกูรู้มึงชอบมาเอานี่ไป
อะไรอะ
ลูกซองเทพ
เฮ้ยชอบอ่ะ
ยิงทีละ48 damage แล้วก็มีกระสุน9นัดอยู่ในรังเพลิง
ไม่ต้องพูดไวครับเพื่อน
<laughs>
มึงไหวไหมกูตั้ง20มา
อะไร มันมีอยู่ในนั้น32แล้ว
แจ๋ว
ยิงออกทีละสามสองสามนัดปะ
ไหนว่าลูกซองทอง เดี๋ยวละ
มันเออประมาณนั้นแหละประมาณ3นัด
กระสุนแฮฟวี่ทิ้งไว้อยู่นะครับใครเอาก็เอาไปเลย
วีไม่เล่นครับเล่น SMG ครับ มีกระสุน ที่เห็นกระสุนสไนเฉียดหัวจ๊อบมา
ใช่อ่ะ
เออ
ชิบหายแล้วไง
I am repairing myself.
มีชิวเลยว่ะเอ้ยสวยเพื่อน
เหมือนมีคนไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งทิ้งของไว้แน่เลยเกินการเละเทะ
Round 2. Beginning ring countdown.
ทองสองอันเลยปืนกูอะ
เหมือนกันกูใช้เซนแนวทองอยู่
ใช้ R301 ทองกับ ตกทอง คิปเปอร์ยังดีอยู่นะ
ดีกูว่ามันก็ดีกว่าโมซัมบิกนี่
เล่นเป็น ถ้าเล่น เป็นนะ
มันกดทีละ100 damage เลยนะเว้ย110
ชาร์จเป็นอะพูดแค่นั้นแหละ
บวกไหม
ยิงขวามี
ไม่บวกหรอก
ไปดิ
พักก่อนก็ได้
เดี๋ยวรอแป๊บ
ไปเข้าวงดีกว่า
Follow the tunnel.
ใช้อันตีทำไมวะ
Attention. The kill leader has been eliminated.
จักแล้ว
วิ่งไปกลางเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
I set the portal.
ทำไม
ต้องมีวะ
วงไอ้นี่มึงไอ้นี่วะ มันทำไมเป็นอย่างเงี้ยโชค
เป็นไง
ดูดิ มันทำไมเป็นนอนๆเงี้ย
เป็น ลูกกีบเหรอ
ดูดิ
กูกระโดดไงเฮียเอ้ยบิวเข้ามาดิบิวออกมาดิบิว
มึงเข้ารูดิเข้ารูดิเข้ารู
เข้ารูมาดิ
มาแล้ว
ดิกูอยากรู้อ่ะ
เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา รูไหนวะ
เนี่ย
กูว่ารูอันติกูอะ
รูไอ้โชคอ่ะ อ๋อมึงนั่งพอดี
มันจะย่ อพอดีเลย
เอ้า
เขาก็ยังเล่นกับลูอันติ
เอ้ยมุมนี้ไม่เคยฟาร์มเลยเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลย ต้องพูดอย่างเงี้ย
แน่ นี่ไม่เคยมาฟาร์มเลย
มีสูตรลูกซองไหม
ไม่มีกูว่า32นัดก็พอแล้วนะ
เฮ้ยไม่ได้สำหรับกูอะ
โอเค
20 นัด
กูยังเก็บไป96เลยคิดอะไรมาก
ไปเล่ากูพี่กอฟ
กูต้องเล่น 200 นัด
เอ้า
เฮ้ยมีคนเอา airdrop ไปแล้ว
น่าจะที่ยิงกันเมื่อกี้แต่มันออกวงนะเว้ยไป
เฮ้ยไม่มีคนเสียงตอบกลับด้วย ห่าอะไรเงี้ย
เข้าวงไอ้เหี้ยกูอย่ารีรอ
10 seconds. The ring is fairly close.
ว่ามีคน
มันไปฝั่งนู้นได้เลยปะไม่ถึงวะ
ข้างล่างไม่ได้ฟาร์ม
Warning. Ring closing.
เราต้องเข้าวงอ่ะดิ ข้างในก็อยู่ในวง
คนโหนคนโหนคนโหน
Maybe some loot. Might be something good this way.
ใจเย็น
Enemy over there.
เอาเลยปะ
ตามไม่ตามเลยวะ
ก่อม่วงก่อม่วงก่อม่วง
ม่วง
Reloading.
ไม่ได้ถึงไม่ตาม
ก็ไง
Care package being delivered.
มันมีตี้อยู่ในนั้น
ไปไป เก็บยาไว้ก่อน ดักแม่งเลย
ออกขวาไปออกซ้ายแน่ๆแล้ว ออกตรงนู้นไปไปดักนู้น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 
ก่อแตกแล้วไอ้ม่วงอ่ะ
ไอ้โม่งอ่ะ
ไปดักนู้นไปดักนู้น
แม่งไม่โผล่เลยเว้ยเฮีย
กูใช้ไม่ได้หรอวะ
ดีป่ะ
ไฟไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่รีของใหม่เรื่อยๆวะ
เอ้าแม่ไม่กินอ่ะ
Here I go.
อยู่นี่
Let's relocate here. Beginning ring countdown.
วิวยิงล่อไปเพื่อนเดี๋ยวกูว่าไป
Firing.
เฮ้ย
Oh no, there's another squad attacking.
มีอีก ตีเสือก
คนละตี้
ไหนอยู่ไหน
ไกล
ดึงคิวดึงคิวดึงคิวก่อนเมื่อดึงคิวก่อน
บนเขา
อืมผมไว้
Patching myself up.
ยังไงก็ต้องออกไปยังไงมันก็ต้องออก
ตอบว่ามันฟาร์มเสร็จแล้ว
กองเงินกองเงินแตกกองเงินแตกแตกเลย
Spotted. Double timing it.
มีกันคนเลยอะบวกไงวะเนี่ย
ผมส่งไปให้
ไอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
Taking a knee. Patching up.
Arcstar out.
โย่เชี่ยตกใจหมดเลย
Thermite grenade out.
Arc Star out.
สวยโดนไหมว่าโดน
เฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่
แตกไปแล้ว
Reloading.
โดนเกาะกูแตกไปแล้ว
Give me a sec.
ไม่โดนระเบิดเกาะ
Recharging shields.
ต้องชิวแป๊บนะจ๊ะ
Arc Star out.
1 minute. Ring's pretty close.
มีนั่นให้มา
Using a med kit.
พี่เสือเกียร์ยังไงจ๊อบ
Recharging my shield.
ยังอยู่บนเขาอยู่เลยไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
Give my shield to recharge. Look out.
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงผิดไอ้สัส
Another squad's attacking. Focus. Rings next door.
เฮ้ย
นั่น
45.
อยู่ใกล้เหรอ
มาละมาละมาละหน้ากูอยู่หน้ากู
Fire. Recharging my shields.
กู
I am taking fire.
ก่อแตก
Oh no.
เฮ้ยถอยถอยถอย
Position. Watch out.
ไอ้เหี้ย
โดนปานตีแล้วใช่ไหม
Myself up.
ของใครวะเนี่ย
ไม่ได้ตาม
ไม่ใช่ของไอ้บิว
โอ้ยเหี้ย
โดนกูอ่ะมันไม่โดนกูอ่ะกูแอบก่อนมันไม่โดนกู
สับตีนะ
ก่อแตกไปตัวนึงไอ้ตี้นั้นอะ
วงเข้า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 วงเพื่อนเข้าวง อาร์ตี้ยืนอยู่
ปะ
I need help for the fight.
หน้าตรงหน้ากู
Moving here.
แป๊บนึงนะไม่ได้อยู่ใกล้มึงเลย
เพื่อนมาก่อนเข้าวงก่อน
เกาะม่วง
Thermite grenade out.
Repairing my damages.
เอ้า กูไม่ได้กดเป็นไอ้นี่ไว้เหรอ กูกดชิวไว้นะ
Lucky us, giving my shields a recharge.
บ้าน
Let's explore this way. Care package touching down. They usually carry rare platforms.
เหลือแต่กล่องไอ้เหี้ยซูมไป ทำไมมึงโหดอย่างวะไอ้บิว
Check your sectors. Another squad is incoming. Spotted. Double timing it.
Opening fire on the enemy.
Killed an enemy.
Throwing Arc Star.
Give me a sec. Recharging shields.
ท้อเอ้ยกระสุนนั้นกูไม่มีแล้วหรอ จะไปเก็บของนะ
มีตัวมีตัว
อืม
ได้ไหมสโมกปิดไว้ให้ได้ ไหม
Enemy spotted.
หึ เมาส์อะไร
มา อยู่ข้างใน
Watching here.
ไผ่แม่งไปโยกตัดหน้ากูนะ
ทำไม
Enemies are shooting at me. Giving my shields a recharge.
ก็เอาไปที่ในปากห้องนู้นอ่ะ
ถ้ามีกระสุนต้มเหมือนว่า
ไม่ได้เอาโมซัมบิกมาเลยไม่มีเลยไม่ได้เก็บมา
เงี้ย
เอาไปไอ้กูชาร์จเอง
มันไปทานใหญ่อันเนี้ยมันใช้ไม่ได้
ก่อแตกก่อแตกม่วงก่อแตก
อยู่
ดังไปไหวอะ
สวย
Another squad's attacking. Focus.
ในอุโมงค์ไม่ได้อุโมงค์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
I'm going to
ไม่ถึงว่ะเฮ้ย
Oscar
อย่างนี้เลยแล้วกัน
Zipline.
Need to recharge my shield.
Opening fire on the enemy.
Oscar
น็อกน็อกน็อก
ตายหมดตายหมด
สวย
That was the last one. Nice work.
เก็บของก่อน
หลังเข้าหลังเข้า
Spotted.
I am taking fire, friends.
หลังหลังหลัง
Scouting ahead. Checking for supplies.
แป๊บนึงกำลังไป
Shot at.
เจ็บเจ็บ
Reloading.
สวย
Two other squads remain. The champion has been eliminated.
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยตกใจว่ะเพื่อนกูนี่ ว่ะ
Took out the champion.
ทำไมมันติดรถไฟไปอย่างนั้นอ่ะ
เก็บเกาะไม่ใช่หรอก
Is close. Less than a minute.
ตัวแม่งติดกับรถไฟไปตกใจไปเลย
ไปเลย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  สุดส้มแล้วอ๋อสุดส้มหน่อย
เอาไปเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
I'm down. Need a medic. Less than 30 seconds. Rings nearby.
เขาวงเดี๋ยวเปิดตีให้
Punching a tunnel.
ทำไมมันไปอย่างนั้นวะเนี่ย <laughs> ยิงไปทางซ้ายแล้วกดซ้ายแต่
อยู่มายังอ่ะ
It's just you and me, friend.
อ้าว
Let's not die.
ออกนอกวงไปทำไมอ่ะ
no อ๋อวิวไม่อยู่มั้งเมื่อกี้
Using grapple.
ไม่อยู่เลยเงียบเลย
Patching myself up.
รอตีเสือกก่อนรอตีมันเสือกกันไปก่อน
ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเฮ้ยอยู่ข้างล่างนี่เอง
ไปก่อนมึงยิงได้ปะล่ะยิงได้ยิงเลย
อุ้ยเหี้ย กดกูจะกดตัวบีโหล
I can see that the ring's
เข้าวงมาตรงกูก่อนได้นะเข้าวงตรงกูก่อนก็ได้ดัก จะอยู่ในวงน่าจะมี ในวงน่าจะมี
อยู่เนี่ยมี
Target spotted.
ไม่เห็นเลยดิ
เออ
<laughs> นอกวงตายเลยเพื่อนกู <laughs> ไม่น่าเลย
รถไฟมาทำไมวะเพื่อน
Only one other squad left, friend. Let's win.
อยู่นี่
Enemy spotted.
กำลังยิงมันมาก
แป๊บนึงขอ
Using grapple.
เออ
ไอ้ดับก่อน
ดักบนนู้นดักบนนู้น
โอ้โหเอ้ย
มีอะไรวะ อ้าว
เอ้า
<laughs> แม่งตายโง่เฉยเลยเหี้ยได้แชมป์งงๆ
Are in sight.
เออ
You are the Apex Champions.
ดีเหมือนกัน ไอ้เหี้ยอะไรวะฮัลโหล